Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า การเลี้ยงปีศาจพลังจิต เมื่อเข้าสู่หุบเขาปรมาจารย์อสูรหยางฉีมองไปรอบๆที่แผ่นหยกและเห็นว่าทุกแผ่นมีข้อความจารึกไว้โดยใช้เวทมนต์ลับพลังปราณปีศาจบางส่วนเป็นเทคนิคดาบบางส่วนนอเป็นแผนผังทักษะพลังปราณและบางส่วนเป็นวิธีการใช้พลังแห่งเทพเพื่อกลายเป็นชนเผ่าอสูรทักษะพลังปราณทั้งหมดนั้นลึกซึ้งและก้าวหน้าอย่างมากไม่ใช่ประเภทที่สามารถเข้าใจหรือเชี่ยวชาญได้ง่าย สิ่งเหล่านี้เป็นศาสตร์แห่งพลังปราณที่จะอยู่บนชั้นสามของตำหนักคัมภีร์แห่งพิธีอุปสมบทของสภาเทพหรือสูงกว่านั้น ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือพวกเขาทั้งหมดเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่เข้ามาศึกษาเห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์อสูรในตำนานมีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับชนเผ่าอสูรและต้องการให้คนของเขาเข้าใจเทคนิคที่เป็นความลับที่สุดของเขา ปรมาจารย์อสูรเป็นร่างที่ทรงพลังไร้ขอบเขตจริงๆคล้ายกับองค์ราชันหรือปีศาจที่แท้จริงเขาเป็นเทพเจ้าชนเผ่าอสูรและเป็นเจ้าแห่งโลกนับไม่ถ้วนไม่มีใครรู้ว่าเขาตายไปแล้วหรือไม่แต่สิ่งที่รู้ก็คือเขาได้สร้างหุบเขาของเขาในส่วนต่างๆของโลกเทพเจ้าแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและแต่ละคนก็เป็นเรื่องที่คาดหวังอย่างมากในส่วนของชนเผ่าอสูรเมื่อถึงเวลาเปิดพวกมัน ในอดีตมีมนุษย์ที่ทำในสิ่งที่หยางฉีกำลังทำอยู่ในตอนนี้พวกเขาได้เข้าไปในหุบเขาปรมาจารย์อสูรเพื่อศึกษาแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็พบกับเหตุการณ์ที่ไม่เป็นมงคลเสมอ กล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตแล้ว หยางฉีรู้เรื่องนั้นและตระหนักดีว่ามนุษย์ที่เข้าสู่หุบเขาปรมาจารย์อสูรโดยทั่วไปจะพบจุดจบที่ไม่ดีอย่างไรก็ตามสำหรับเขาแล้วมันเป็นเพียงความท้าทายสิ่งหนึ่งที่หวังว่าจะปรับปรุงฐานการบ่มเพาะและโครงสร้างย่อยของเขา แน่นอนว่าเทพลิงหน้าผีและเทพีงูรู้ดีว่ามนุษย์ที่เข้าไปในหุบเขาจะต้องตายแต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะให้ข้อมูลนั้นแก่หยางฉีพวกเขาต้องการให้เขารับผลของการกระทำของเขา กระหน่ำหัวเสียงกรอบแกรบ พลังปราณของดาบหมุนวนบนพื้นผิวของแผ่นหยกขณะที่กลุ่มเทพปีศาจศึกษาอย่างใกล้ชิดเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเทคนิคดาบที่ลึกซึ้งที่สามารถใช้เพื่อสังหารศัตรูได้ นอกจากนี้ยังมีแผ่นหยกที่มีเทคนิคกำปั้นเทคนิคขาเทคนิคการเคลื่อนไหวและแผนภาพการไหลเวียนของพลังปราณภายใน หยางฉีข้ามสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดและมุ่งหน้าลึกเข้าไปในหุบเขาเพื่อมองหาเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่พลังจิตปลุกปีศาจสังเวยสวรรค์เขาอยากรู้อยากเห็นมากว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อเทพอสูรตนอื่นเห็นว่าเขากำลังจะไปไหนพวกเขาก็ส่ายหัว วันนี้มีคนรู้สึกอยากฆ่าตัวตายจริงๆแผ่นหยกในบริเวณนั้นมีทักษะต้องห้ามที่สืบทอดโดยปรมาจารย์อสูรเจ้าต้องยืนอยู่เหนือชนเผ่าอสูรอื่นๆเพื่อแสวงหาการต่อสู้ที่นั่นมิฉะนั้นเจ้าจะตาย บางทีเขาอาจคิดว่าเขาเป็นข้อยกเว้นมีคนแบบนี้ทุกปีปรมาจารย์อสูรครอบงำการสร้างทั้งหมดและแม้กระทั่งนำชนเผ่าอสูรต่อสู้กับองค์ราชันที่ไร้ขอบเขตนอกจากนี้เขายังมีส่วนแบ่งในชะตากรรมของโลกทวยเทพด้วย ดังนั้นใครล่ะจะไม่อยากได้เวทมนต์ลับที่ดีที่สุดของเขา ถูกต้องสมมุติว่าปรมาจารย์อสูรทิ้งทักษะต้องห้ามหนึ่งล้านแปดร้อยล้านไว้เบื้องหลังและหนึ่งในหุบเขานี้คือเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่ท้าทายสวรรค์ปลุกปีศาจพลังจิตแต่การฝึกฝนนั้นดีสำหรับการฆ่าตัวเองเท่านั้น ลืมผู้ชายคนนี้ซะที่นี่มีคนตายทุกปีเรามาสนใจที่เทคนิคกำปั้นของทักษะการต่อสู้โดยเฉพาะนี้กันเถอะทุกคนรู้ว่ามีเวลาจำกัดสามวันและคนที่ติดอยู่ข้างในจะตาย ในที่สุดหยางฉีก็ไปถึงจุดที่ดูเหมือนจะเป็นจุดสิ้นสุดของหุบเขาซึ่งเขามองเห็นแผ่นหยกที่พื้นผิวมีประกายแวววาวด้วยปีศาจร้ายจำนวนมาก ในตอนแรกมันดูวุ่นวายไปหมดแต่ในขณะที่เขาจดจ่อกับความคิดของเขาเขาสามารถบอกได้ว่าปีศาจหัวใจกำลังเติบโตภายในจิตวิญญาณและห้วงจิตสำนึกของเขา และไม่ใช่ภาพลวงตาพวกเขาเป็นจริงมาก ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงพูดอยู่ข้างหูปีศาจหัวใจเกิดมาเพื่อกินจิตใจยิ่งคนแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ปีศาจในใจก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเจ้าไม่รู้หรอกว่าความชั่วร้ายในตัวเจ้านั้นทรงพลังเพียงใดกระตุ้นมันแล้วเอาชนะมันแล้วเจ้าจะได้รับนิรันดร์ หลังจากนั้นทั้งเจ้าผู้ชั่วร้ายและผู้ชอบธรรมจะหายไปและกลายเป็นความว่างเปล่าและนั่นคือสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดที่เจ้าสามารถเข้าไปได้ซึ่งเจ้าสามารถเข้าใจเจตจำนงการบรรจบกันความว่างเปล่าได้ ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเสียงของปรมาจารย์อสูร เดี๋ยวก่อนทำไมเสียงนั้นฟังดูคุ้นๆหยางฉีคิดเมื่อเขาตกใจเสียงนั้นฟังดูคุ้นเคยอย่างยิ่งสำหรับเขาราวกับว่ามันอยู่กับเขาตลอดชีวิต มันเป็นแค่จินตนาการของข้าเหรอเขายังคงเฝ้าดูแผ่นหยกต่อไปขณะที่เขาทำเช่นนั้นเขาเห็นสายธารแห่งความชั่วร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนหมุนวนรวมกันเป็นรูปร่างของบุคคลซึ่งแสดงวิธีปลดปล่อยความชั่วร้ายในตัวเขาเอง เจตจำนงของปีศาจในทะเลจิตสำนึกของเขามีมากมายจนแทบจะไม่สามารถควบคุมมันได้ วิญญาณปีศาจเต้นรำบนแผ่นหยกของปรมาจารย์อสูรร้องโหยหวนและกรีดร้องเพื่อกระตุ้นความชั่วร้ายอย่างฉีมาถึงจุดที่เขารู้สึกว่าไม่สามารถทนได้ทั้งหมดและร้องโหยหวนเสียงของเขาเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและความรุนแรงที่ไร้ความปราณีเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกราวกับว่าจิตใจของเขาแยกตัวเองออกเป็นสองรุ่นคนหนึ่งเย็นชาว่างเปล่าและควบคุมทุกสิ่งอีกอันหนึ่งคือมวลแห่งการทำลายล้างและความวิกลจริตที่โหยหวน แต่กระทืบ การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งกำลังเกิดขึ้นภายในตัวเขาโครงสร้างของพลังเทพของเขาหมุนวนเมื่อร่างที่เลือนรางแยกออกจากตัวเขามันไม่ใช่การฉายภาพทางจิตแต่เป็นการแบ่งแยกระหว่างความเป็นมนุษย์และความเป็นพระเจ้าของเขา พลังชีวิตเนื้อเลือดและอนุภาคทั้งหมดที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เขาเห็นบนแผ่นหยกของปรมาจารย์อสูรรูปแบบใหม่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายที่น่าสมเพชและพลังชีวิตที่แท้จริงของเขาก็อ่อนแอลงตามไปด้วย ตัวเขาเองสองรูปแบบเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอข้าแค่ดูเทคนิคและไม่ได้พยายามฝึกฝนมันด้วยซ้ำแต่ความเป็นเทพและจิตสำนึกที่เพิ่งเกิดของข้าได้แยกออกแล้วและพลังปราณที่แท้จริงของข้าดูเหมือนจะไม่ตอบสนองต่อความคิดของข้า ความจริงก็คือความแตกแยกทางจิตที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากด้านที่ชั่วร้ายและน่าสมเพชของเขาแง่มุมของการเลี้ยงปีศาจพลังจิตดำเนินการเพียงแค่เห็นเทคนิคซึ่งจะทำให้ปีศาจปรากฏขึ้นเข้าครอบงำร่างกายจากนั้นแยกมันออกจากกันและกลืนกินมันในที่สุด หยางฉีกำลังมองดูอีกร่างหนึ่งของตัวเองฉบับที่คล้ายกับเขาในทุกๆด้านและบรรจุศาสตร์แห่งพลังปราณและพลังทั้งหมดของเขาไว้ ร่างที่ชั่วร้ายมีผมสีดำที่พันรอบศีรษะทำให้เขาดูเหมือนเทพมารนี่คือตัวข้าที่แท้จริงหยางฉีข้าคือเจ้าและเจ้าคือข้าแต่น่าเศร้าที่เจ้าอ่อนแอเกินไปข้าเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถรวมสวรรค์และโลกเข้าด้วยกันไม่ใช่ขยะอย่างเจ้า แม้จะมีผนึกเทพเจ้าเจ้าก็ยังวิ่งไปรอบๆด้วยความกลัวตลอดเวลาเจ้ายังเข้าร่วมพิธีบวชที่บ้านที่เรียกว่าสำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าเจ้าไม่คู่ควรกับผนึกเทพเจ้าอันที่จริงข้าจะฆ่าเจ้าแล้วเอาไปเป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตามผนึกเทพเจ้ายังคงอยู่ภายในหยางฉีเขาไม่สามารถใช้มันกับร่างที่ชั่วร้ายของตัวเองได้เพราะท้ายที่สุดแล้วร่างนั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเขา ตัวข้าในรูปแบบที่ชั่วร้ายเขาพึมพำเจ้าแยกทางกับข้าและคิดว่าจะเอาชนะข้าได้เหรอตลกมาก ข้าแข็งแกร่งพอๆกับเจ้าแต่โหดเหี้ยมกว่าร่างที่ชั่วร้ายตอบแล้วเจ้าจะเทียบกับข้าได้อย่างไรสิ่งที่ข้าต้องทำคือฆ่าเจ้าเพื่อให้กลายเป็นคนเลวทรามและชั่วร้าย จากนั้นข้าจะกลายเป็นปีศาจที่แท้จริงพิชิตโลกและกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานภายใต้สวรรค์ เอามาเลยมาสู้กันหยางฉีกำมือแน่นเป็นกำปั้น ข้าอยากรู้ว่าร่างปีศาจของข้าแข็งแกร่งแค่ไหน และข้าอยากรู้ว่าตัวข้าในร่างสงบนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนหยางฉีในร่างชั่วร้ายหัวเราะหึ่ๆพลางสะบัดนิ้วออกปลดปล่อยทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบที่ไม่มีใครเทียบได้ หยางฉีทำสิ่งเดียวกันในการตอบสนอง ตาย ร่างที่ชั่วร้ายยื่นมือออกมาเพื่อใช้ความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรกเขาไม่สามารถรั้งอะไรไว้ได้และคลื่นกระแทกของพลังปราณที่สำคัญทำให้ทั้งหุบเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ความจริงแล้วเทพอสูรบางตัวไม่ทันตั้งตัวและถูกเหวี่ยงไปในทิศทางตรงกันข้าม เกิดอะไรขึ้นเทพปีศาจที่บ่มเพาะมาจากรูปร่างของนกอินทรีและมีระดับความเป็นเทพอยู่ที่แปดไม่สามารถยืนหยัดต่อพลังนี้ได้และถูกเหวี่ยงถอยหลัง เด็กคนนั้นที่เข้าไปในนั้นเขาแยกจิตใจของเขาและสร้างตัวเองสองแบบตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้แย่แล้วเขากำลังคาดคั้นกับการต่อสู้ของเรา เรามีเวลาอยู่ที่นี่แค่สามวันและเขากำลังทำลายข้าวของเข้าร่วมกองกำลังและฆ่าเขาเป็นชายร่างกำยำจากเผ่าชนเผ่าม้าที่พุ่งไปข้างหน้าและปล่อยฝ่ามือฟาดด้วยระดับระดับเทพที่ห้า แตก แม้ในขณะที่การโจมตีดังกึกก้องเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขาพลังที่ไหลออกจากภูเขาและน้ำทะเลก็พุ่งออกมาจากที่นั่นเทพอสูรม้าร่างกำยำถูกจับโดยไม่ได้เตรียมตัวอย่างสมบูรณ์และถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทำให้เลือดไหลนองเต็มอากาศความเป็นเทพของเขาปรากฏขึ้นแต่ก่อนที่มันจะทันได้ทำอะไรปากสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้นและกลืนมันเข้าไป เช่นเดียวกับที่เทพอสูรถูกสังหาร ท่านผู้นำที่รักเทพอสูรอีกตนหนึ่งตะโกนขึ้นเด็กนั่นยังไม่ถึงระดับเทพด้วยซ้ำแต่เขาแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเหรอเมื่อพิจารณาว่าเขาถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนตอนนี้เขาควรจะอ่อนแอไม่ใช่หรือ ทุกคนรวมพลังกันและบทขยี้เขาเทพอสูรอีกองค์กล่าวเราไม่สามารถปล่อยให้การต่อสู้ของเขาทำลายความรู้แจ้งของเรา ตกลง เทพอสูรหลายสิบตัวรวมพลังกันส่งคลื่นแห่งพลังเทพอันน่าเหลือเชื่อออกมาเพื่อสร้างรอยผนึกที่พุ่งไปยังส่วนลึกของหุบเขา อย่างไรก็ตามทักษะแห่งพลังปราณที่ยิ่งใหญ่กว่าได้มาพบมันซึ่งประกอบด้วยหัตถ์ทองคำจำนวนนับไม่ถ้วนที่บดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า แบมแบมแบมบูม เทพอสูรทั้งหมดมีระดับความเป็นเทพอยู่ที่ห้าแต่พวกมันก็กรีดร้องอย่างสยดสยองเมื่อพวกมันตาย ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหก แยกจิตใจ เทพปีศาจรวมพลังกันแต่ไม่สามารถทำอะไรให้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมได้ในความเป็นจริงพลังเทพที่ระเบิดได้ของหยางฉีกำลังปลดปล่อยออกมาทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องสะดุดถอยหลัง นับตั้งแต่ที่เขามาถึงโลกแห่งเทพเจ้าหยางฉีก็อดกลั้นเอาไว้แต่ตอนนี้มีเขาอยู่สองแบบแบบหนึ่งสงบและเก็บตัว ส่วนอีกแบบชั่วร้ายและเต็มไปด้วยความชั่วร้ายทั้งคู่มีประสบการณ์การต่อสู้อันโชกโชนเหมือนกัน ดังนั้นความขัดแย้งระหว่างพวกเขาจึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือสวรรค์และแผ่นดินสั่นสะเทือน โชคดีที่การต่อสู้เกิดขึ้นในหุบเขาปรมาจารย์อสูรทำให้แน่ใจว่าคลื่นกระแทกของพลังปราณไม่สามารถเล็ดลอดออกไปด้านนอกและดึงดูดความสนใจในวงกว้างได้ สำหรับอสูรเทพที่อยู่ข้างในพวกเขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้และพวกเขาก็ออกจากหุบเขาไปทีละคนท้ายที่สุดพวกเขาทุกคนล้วนเป็นเทพชั้นผู้น้อย ดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะรับมือกับหยางฉีทั้งสองรูปแบบได้ ข้าไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มาจากไหนแต่แน่นอนว่าเขากำลังแสวงหาการตรัสรู้จากพลังจิตปลุกปีศาจผู้เสียสละท้าสวรรค์ของจอมมารแต่เมื่อพิจารณาถึงจิตที่แยกออกจากกันเขาก็จะอยู่ได้ไม่นานนัก โดยพื้นฐานแล้วเขาบ้าไปแล้วและกำลังประสบกับความเบี่ยงเบนของการบ่มเพาะเขาจะระเบิดในที่สุดข้าเดาว่าเราแค่สับสนไม่มีประเด็นใดที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับการวางแผนกับคนที่กำลังจะตายอยู่ดี ก็จริงถ้าไม่ใช่เพราะเขาต้องตายอยู่แล้วเราคงไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือไปอย่างแน่นอน เทพปีศาจโกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ว่าในกรณีใดพวกเขาแน่ใจว่าเขาจะต้องตายในไม่ช้า เสียงกัมปนาทที่รุนแรงยังคงดังออกมาจากภายในหุบเขา มันเป็นเสียงของพลังระเบิดที่สามารถให้กำเนิดเทพเจ้าสายฟ้าได้และมันแรงมากที่สามารถดึงวิญญาณของผู้ที่ได้ยินมันเข้าสู่ภวังค์ลึก อย่าฟังเสียงนั้นเทพอสูรตนหนึ่งซึ่งบังเอิญเป็นเทพหมาป่ากล่าวมันเป็นเสียงสะท้อนที่อันตรายถึงชีวิตจากเวทมนต์ลับพลังจิตของปรมาจารย์อสูรผู้ชายคนนั้นเสียการควบคุมไปแล้ว การต่อสู้ระหว่างหยางชีกับร่างที่ชั่วร้ายของเขากำลังถึงจุดเดือดอันที่จริงมันเป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวังมากกว่าครั้งไหนๆที่เขาเคยต่อสู้มาคู่ต่อสู้ของเขาเหมือนกับตัวเขาเองทุกประการและรู้ข้อบกพร่องทั้งหมดของเขาน่าเสียดายที่เขาไม่แน่ใจว่าข้อบกพร่องของศัตรูคืออะไร ที่แย่ไปกว่านั้นเขาไม่มีอาวุธลับใดๆที่จะปลดปล่อยโดยไม่คาดคิด ร่างชั่วร้ายของเขาหัวเราะอย่างมืดมนข้าคือหยางฉีตัวจริงผู้ไร้พรหมลิขิตเจ้าเป็นเพียงจุดอ่อนของข้าเมื่อข้ากำจัดเจ้าปีศาจหัวใจข้าจะเป็นอย่างที่ข้าควรจะเป็นเจ้าอ่อนแอ วัวกระทิงหยางฉีกล่าวโดยไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่ได้ยินเป็นเรื่องแปลกที่ได้ยินตัวเขาในฉบับชั่วร้ายเรียกตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าปีศาจหัวใจและความอ่อนแอแม้ว่ามันจะมีเหตุผลอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่หวั่นไหวง่ายๆกับคำพูดเช่นนี้และเขารู้ว่าหากเขาปล่อยให้ตัวเองถูกครอบงำเขาจะพบกับจุดจบที่น่าหดหู่ใจเขาจะต้องสูญเสียสติสัมปชัญญะและกลายเป็นราชามารอย่างแท้จริง ตอนนี้เขาจำเป็นต้องทำลายเจตจำนงชั่วร้ายของเขาและฟื้นฟูตัวเองให้เป็นปกติ ตาย ร่างชั่วร้ายคำรามโกรธที่ร่างอ่อนแอของเขาไม่ยอมแพ้เขาเอื้อมมือเรียกดาบขนาดใหญ่และฟันมันลงไปที่หยางฉี เตรียมความพร้อมที่จะตาย ร่างชั่วร้ายตะโกนผมสีดำของเขาหมุนวนพลังปราณสีดำเต้นเป็นจังหวะที่เท้าของเขาเกือบจะเหมือนทรายแห่งนรกชั่วนิรันดร์ ข้าชื่อหยางฉีและข้าจะไม่อ่อนแออีกแล้วข้าไม่ต้องการอารมณ์เชิงลบใดๆเพียงแค่ความแข็งแกร่งและพลังความรู้สึกอ่อนแอของมนุษย์จะไม่ช่วยอะไรข้าเลยข้าไม่ต้องการมิตรภาพข้าไม่ต้องการครอบครัวข้าแค่ต้องเย็นและแข็งเหมือนเหล็ก ดาบของเขามีสีแดงราวกับเลือดและเต็มไปด้วยความโหดร้ายที่จะครอบครองมุมที่ห่างไกลของความเป็นจริง สำหรับร่างที่ชั่วร้ายหยางฉีนั้นสงบและมีความรู้สึกดังนั้นเขาจึงเป็นปีศาจหัวใจแต่สำหรับหยางฉีร่างที่ชั่วร้ายคือปีศาจหัวใจ การยอมจำนนของใจมาร การแสดงออกที่เคร่งเครียดปรากบนใบหน้าของหยางฉีและเขาเริ่มกระหึ่มด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ในขณะที่เขาดึงเวทมนต์จอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ของเขารวบรวมพลังทั้งหมดของเขาเขาเรียกดาบแห่งศีลธรรมซึ่งตรงกันข้ามกับอาวุธที่ชั่วร้ายของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ดังกล่าว พวกมันกระแทกเข้าหากัน จากนั้นพุ่งออกจากกันกระแทกเข้ากับหน้าผาที่อยู่ตรงข้ามกันก่อนจะรีบกลับเข้าสู่สนามรบทันที ทักษะพลังปราณและพลังปราณดาบถูกปลดปล่อยออกมาอย่างยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการต่อสู้ที่สำคัญมากสำคัญกว่าครั้งไหนๆที่เขาเคยต่อสู้มา มันเป็นการต่อสู้ของตัวเอง พลังเทพของพลังปีศาจของหยางฉีหลั่งไหลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและด้วยการสนับสนุนของผนึกเทพเจ้าดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีวันหมดลง เห็นได้ชัดว่าหยางฉีเองก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ความทุกข์ยากพลังปีศาจของหยางฉีปลดปล่อยความทุกข์ยากจากร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายในขณะที่หยางฉีที่บริสุทธิ์เปิดตัวการเคลื่อนไหวจากความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรก ทั้งคู่ได้รับการปกป้องจากฟองอากาศซึ่งจะทำให้เกิดคลื่นพลังแห่งเทพขนาดใหญ่ที่จะแผ่ออกมาเมื่อพวกเขาปะทะกัน ข้าไม่ต้องการคนน่าสมเพชของเจ้าเจตจำนงปีศาจข้าต้องการความชัดเจนสติปัญญาความกล้าหาญและความว่างเปล่าข้าไม่ต้องการความชั่วร้ายความโหดเหี้ยมการบิดเบี้ยวความดุร้ายหยางฉีกำลังพูดสิ่งต่างๆในขณะที่เขาต่อสู้เติมความรู้สึกแห่งความสุขจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และความมั่นใจให้กับเขา เจ้าอ่อนแอและเป็นความผิดของเจ้าทั้งหมดนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงไม่สามารถเกรงกล้ามเนื้อในโลกของเทพเจ้าได้ถ้าไม่ใช่เพราะข้าเจ้าคงเป็นเพียงกางเกงในที่นับถือศาสนาในดินแดนแห่งมนุษย์ เจ้าคงจะเป็นของเล่นของผู้หญิงแต่ถูกโยนทิ้งไปข้างๆข้าเป็นคนแก้แค้นเจ้าเอง ข้าข้าหยุนไห่หลานข้าช่วยเจ้าข้าองค์รัชทายาทถ้าไม่มีข้าเจ้าก็เป็นแค่เศษขยะที่อ่อนแอข้าช่วยเจ้ากี่ครั้งเห็นได้ชัดว่ายังไม่พอและนั่นคือเหตุผลที่วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าในที่สุด หยางฉีผู้ชั่วร้ายดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นและไร้ความปราณีมากขึ้นจนกระทั่งเขาแสดงเจตนาฆ่าอย่างมากมายจนดูเหมือนว่าเขาถูกครอบงำโดยเต๋าแห่งปีศาจชั่วร้าย ผิดข้าใช้สติปัญญาความกระจ่างและความว่างเปล่าในดินแดนอันโสมุมนั่นเป็นวิธีที่ข้าลงเที่ยนี่ข้าไม่ต้องการความวิกลจริตของเจ้ากับเจ้าข้าเป็นแค่คนบ้าที่โง่เขลา อันที่จริงถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องจากไป บูม กำปั้นของพวกเขาปะทะกันและคลื่นกระแทกอันน่าสยดสยองก็แผ่ออกมา การต่อสู้กำลังถึงจุดสูงสุดเมื่อเป็นเช่นนั้นหยางฉีก็ได้รับการต่อสู้เพิ่มเติมแต่ตัวตนที่ชั่วร้ายของเขาก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเช่นกัน เฮเจ้าร่างชั่วร้ายของเขากล่าวว่าในขณะที่เราต่อสู้ฐานการบ่มเพาะของเราก็ดีขึ้นและดูเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเอาชนะอีกฝ่ายไม่ได้งั้นเราแยกกันไปตามทางของเราฝึกฝนการบ่มเพาะของเราเป็นเวลาสิบปีแล้วค่อยแข่งขันกันใหม่ ใช่แล้วข้ามีผนึกเทพเจ้าและเจ้าอาจแยกจากข้าแต่เจ้าไม่สามารถเอามันไปได้ เจ้าไม่สามารถเอาม้วนหนังสือหนังแก่หรือหยกมหาตมะไปได้ วิธีเดียวที่เจ้าจะจับพวกมันได้คือต้องฆ่าข้า เมื่อพิจารณาว่าเจ้าบ้าคลั่งแค่ไหนถ้าเจ้าออกไปสู่โลกทวยเทพเจ้าจะจบลงด้วยการตายไม่ช้าก็เร็วดังนั้นเลิกใช้เล่ห์เหลี่ยมข้ายังเป็นหยางฉีข้ารู้จักพวกเขาทั้งหมดเจ้าคิดว่าพวกเขาจะทำงานกับข้าจริงๆเหรอ นี่คือการต่อสู้กับตัวเองกล่าวอีกในหนึ่งคือการแข่งขันเพื่อดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันใครก็ตามที่มีจิตใจที่สงบที่สุดจะเอาชนะอีกฝ่ายและสิ่งที่เจ้าขาดไปคือความสงบและความชัดเจนของข้า เสียงของหยางฉีเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของความว่างเปล่าและความชัดเจน ตายร่างที่ชั่วร้ายกรีดร้องข้าจะบุกทะลวงแล้วเจ้าก็ทำอะไรข้าไม่ได้เจ้าอาจจะสงบแต่ข้าแข็งแกร่งเราจะดูว่าใครจะออกมาด้านบนจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ได้เลยข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าการออกทั้งหมดหมายความว่าอย่างไรร่างกายปีศาจที่แท้จริงที่ไม่ถูกทำลายโดยหมื่นกันปาและความทุกข์ยากข้าคือนิพพานเข้าสู่ความพินาศเข้าสู่ความยากลำบาก บูม ความทุกข์ยากกว่าหมื่นครั้งมาบรรจบกับหยางฉีผู้ชั่วร้ายข้าได้รับการต่อสู้เกี่ยวกับร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายและข้ารู้วิธีเอาตัวรอดจากความยากลำบากเมื่อเจ้าเข้าสู่ทะเลแห่งความขมขื่นความทุกข์ยากก็เกิดขึ้น ความทุกข์ยากได้ระเบิดขึ้นและรูปแบบค่ายกลที่ชั่วร้ายพุ่งไปข้างหน้าเราแค่ตายไปด้วยกันก็ได้ข้าเป็นที่เกลียดชังของเจ้าดังนั้นหากเจ้าต้องการกำจัดข้าข้าอยากให้หยางฉีหยุดอยู่เฉยๆหยางฉีมีความสามารถในการต่อสู้โดยมีเป้าหมายเพื่อยุติการทำลายล้างร่วมกัน ยกเว้นครั้งนี้มันถูกใช้โดยตัวเขาเองกับตัวเอง ที่กล่าวว่าเขายังคงเยือกเย็นและสำรวมและเมื่อตัวตนที่ชั่วร้ายใกล้เข้ามาเขาก็หลบไปด้านข้างและดึงความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างขุมนรกพลังเทพไหลผ่านตัวเขาราวกับสายน้ำเชี่ยวกรากที่พุ่งออกจากเขื่อนกั้นน้ำเขาผายมือออกและฟาดตรงไปยังจุดอ่อนที่เขาสังเกตเห็นโจมตีร่างปีศาจด้วยพลังสั่นสะเทือนสวรรค์และปฐพี แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมที่จะยอมแพ้หรือยังหยางฉีตัวตนที่ชั่วร้ายหัวเราะข้ารู้ว่าเจ้าไม่สามารถทำอะไรข้าได้และถ้าเจ้าไม่ยอมจำนนเราทั้งคู่จะต้องตายข้ารู้ว่าเจ้าต้องการมีชีวิตอยู่แต่ข้าไม่สนใจจริงๆนั่นเป็นวิธีที่โหดเหี้ยม เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ